สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โกดัง 3 นะครับ พามาดู Vios 1.5E ปี 2017 สีดำเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะ เลขไมล์น่าจะอยู่ที่ 130,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ท่านใดสนใจนะคันนี้ ห้ามพลาดเลยนะครับ รถสวยมากนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวเลยนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการตลอดนะครับ ประวัติดีประวัติศูนย์แน่นอนนะครับสำหรับ Vios คันนี้ผ่อนถูกๆนะครับ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ ราคาตัวรถ 359,000 บาท คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 5,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจนะ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ Vios ของทางเพชรยนต์เรานะครับ มีให้เลือกมากกว่า 60 คันเลยนะครับ หากไม่ชอบคันนี้ก็ยังมีคันอื่นให้เลือกอีกมากมายเลย หากท่านใดนะครับเห็นแล้วสนใจอยากได้นะครับ ไม่สะดวกมาดูรถด้วยตนเอง หรือว่าไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์นะครับที่เพชรยนต์ เราก็มีบริการไฟแนนซ์นะครับจัดให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ Vios คันนี้เหมือนได้ดูรถด้วยตนเองนะครับ ผมพาดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดเลยนะครับ ซื้อ Vios ซื้อกับผมนะครับป๊อปเพชรยนต์ให้ผมได้ดูแลให้ผมได้บริการนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% เท่านั้นเองนะครับ หาอยู่เอาเป็นว่าไม่ผิดหวังเดี๋ยวพาไปดูนะครับ มาเริ่มกันที่ฝากระโปรงด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ฝานะสวยๆเหลี่ยมสันตัวรถนะเงาๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ Vios ตัวนี้นะเจนสุดท้ายแล้วนะครับ เขาจะเลิกผลิตแล้วนะครับกันชนหน้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะสีดำดุๆเข้มๆหล่อๆแบบนี้ กระจังรูปทรงตัววายมีตาโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางชัดเจนแบบนี้นะครับ ป้ายทะเบียน 6กไก่รจุฬา8506 กรุงเทพมหานคร ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้นะครับ ไฟนะครับ ไฟจะเป็นไฟ multi-reflector นะครับ หลอดไส้แบบฮาโลเจนนะ โคมไฟสวยมากนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหมองแต่อย่างใดเลยนะครับกันชนหน้านะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ในส่วนของแผงรังผึ้งก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ สีดำเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามเงาเงาสีสันเหลี่ยม คมๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถนะ นี่สวยมาก ร่องไฟต่างๆ สวยเสมอกันนะครับ นี่ สีเงานะเหลี่ยมสันตัวรถนะคุณผู้ชมนี่เหลี่ยมสันนะคมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดเลยนะครับ ออกง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลยแม็ก4รูร้อยนะ ตัวนี้ รัดด้วย ยางทันเดอร์นะครับ ซีรีส์ยางเดี๋ยวมาดูซีรีส์ยางกัน 185 60 R15 ครับตัวยางได้เป็นยางปี 2022 นะครับ ยางปี 22 นะดอกยางนุ่มๆลึกๆร่องยางนะครับลึกๆแบบนี้นะครับใช้งานกันได้อีกยาวๆยางปีเดียวเองนะครับมาดูซุ้มล้อด้านในนะครับขออนุญาตเปิดแฟลชนะคุณผู้ชม สวยมากนะครับด้านในนะ สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะนี่ไม่มีรอยผุก่อนเลยนะครับด้านใน สวยมากโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หาอยู่นะ ไปใช้นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้คันนี้ไปฟิล์มมีให้เรียบร้อยแล้วรอบคันฟิล์มประมาณ 60% รอบคันนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อย มาดูในส่วนของหลังคากันบ้างดีกว่า กระจกนะครับกระจกของตัวรถนะนี่มองเห็นไหมนี่กระจกเนี่ยรอบคันเนี่ยเป็นของ Toyota หมดเลยนะครับ ด้านบนนะครับไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดสภาพเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะครับเพชรยนต์การันตีให้อยู่แล้วรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับหากตรวจพบเจอยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลย มาดูแผงประตูกันบ้างแผงประตูนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสวยๆซีลประตูเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะแผงประตูนี่สะอาดสะอ้านมากภายในจะคุมโทนไปด้วยสีดำนะครับตัดกับสี rose gold นะครับสวยๆแบบนี้โครงสร้างต่างๆเดิมแท้แน่นอนนะครับมาดูกันนะเม็ดอาร์คต่างๆนะครับครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้เม็ดอาร์คพวกนี้เขาจะเชื่อมโดย robot โรงงานนะครับเชื่อมแล้วเกิดเป็นเม็ดอาร์คเม็ด spot พวกนี้นะครับหากเม็ดพวกนี้ไม่อยู่นะครับสันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุมานะครับแต่รถทางเพชรยนต์เรานะการันตีให้นะครับเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนหากรถพลิกคว่ำมานะครับหรือโดนอุบัติเหตุด้านข้างมาเม็ดอาร์คเขาก็จะหายไปนะครับตรงนี้จะไม่มี มาดูเสา B กันต่อนะครับหัวน็อตประตูนะไม่มีแกะไม่มีไขนะหัวน็อตเดิมๆแผ่นเพจนะเดิมๆนะครับเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังตรงแน่นอนนะครับ part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยโครงสร้างต่างๆนะคุณผู้ชมเม็ดอาร์คนี่ครบทุกเม็ดทุกจุดแน่นอนนะครับสวยมากภายในสะอาดสะอ้านกว้างขวางนะสีดำเดี๋ยวไปดูกันทีหลังนะครับมาดูประตูด้านหลังกันก่อนแผงประตูไม่มีช้ำเช่นเดียวกันนะครับซีลเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะเสา A เสา B ดูไปแล้วมาเช็คเสา C กันบ้างว่ารถมีตัดต่อตัวถังมาไหมนะครับสังเกตได้เลยนะเม็ดอาร์เขาจะครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับ สีก็ไม่มีผิดเพี้ยนนะนี่ หากรถตัดต่อตัวถังมานะส่วนมากตัดหลังเนี่ยเขาจะ ตัดช่วงนี้นะครับเม็ดอาร์คก็จะหายไปนะแต่เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดรถเดิมแน่นอนนะครับ เสา C สวยมากนะครับมาดูด้านหลังกัน ระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสคู่หลังได้เป็น drum นะครับซุ้มล้อต่างๆไม่มีรอยผุก่อนนะนี่ สะอาดสะอ้าน ไฟนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับกันชนนะแนบชิดสนิทนะครับนี่ร่องไฟเสมอแบบนี้ ไฟเป็นแบบ LED นะครับในส่วนของ Vios ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีหมองนะครับโลโก้ Toyota Vios ต่างๆ ด้านหลังมีให้ครบถ้วนเลย เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ 2 จุดมาพร้อมกับไฟทับทิม 2 ดวงนะครับที่กันชนท้าย ด้านหลังนี่ต้องบอกว่า กิบเช่นเดียวกันนะครับกิบกิบเลย มาดูโครงสร้างด้านในกัน ผ่อน 6,000 กว่าบาท ขออภัยครับผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้รีบติดต่อจับจองเข้ามาหาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ต้องรีบเลยนะครับ ทางเรามีเซลล์มากกว่า 30 ท่านเลยนะ ไม่งั้นนะครับรถสวยๆแบบนี้นะหลุดไปหาท่านอื่นอย่างแน่นอนนะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย กดเบอร์โทรโทรหาผมนะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าโทรมาคุยโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับ นี่ ร่องน้ำเม็ดอาร์คต่างๆนะโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับสำหรับด้านหลังภายใน ไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยตัดต่อ ตัวถังแต่อย่างใดคานเดิมๆนะครับภายในห้องเก็บสัมภาระสะอาดสะอ้านนะกว้างขวางแบบนี้นี่ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับมาดูโครงสร้างด้านล่างกันนะครับเม็ดอาร์คพวกนี้ ครบทุกเม็ดทุกจุดแน่นอนตาปั๊มลึกๆซีลทางมะพร้าวสีไข่นะครับอยู่ครบเลย หากซีลทางมะพร้าวสีไข่ตัวนี้นะครับเป็นสีเดียวกับสีพื้นเมื่อไหร่สันนิษฐานได้เลยนะครับว่ารถคันนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุมานะครับ แต่รถคันนี้นะเดิมๆอยู่นะครับไม่มีรอยเจาะนะซีลก็ยังสวยๆ ปั๊มต่างๆก็ลึกๆอยู่ รถไม่เคยติดแก๊สนะ หากติดแก๊สก็จะมีรอยเจาะแล้วนะครับ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วน ซีลทั้ง3ฝั่งนะครับด้านหลังนะ ซีลทางมะพร้าวสีไข่ก็อยู่ครบถ้วนด้วยเช่นเดียวกันนะครับการันตีให้เลยนะครับคันนี้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแน่นอนนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุด84งวดงวดละประมาณ 5,000 ไปปลายเท่านั้นนะครับสนใจก็รีบจับจองเข้ามากับผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์นะครับดูคลิปนี้ จองกับผมได้เลยโทรหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผม ดูแลให้อย่างเต็มที่เลยนะครับมาดูเหลี่ยมสันฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคมๆเช่นเดียวกันนะไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบหรือรอยบุ๋มแต่อย่างใด นะครับผิวพรรณต่างๆโครงสร้างเดิมๆนะครับ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีกับสีไม่มีกับไม้กอไม้ไม่มีเปลี่ยนเครื่องแน่นอนเครื่องบล็อกเดิมนะครับ แผงประตูฝั่งคนขับนะซีลต่างๆดูสภาพได้เลยนะคุณผู้ชมไม่มีตำหนิเลยนะครับไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยถลอกอะไรทั้งสิ้นนะครับเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับเพจ ขออภัยครับกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะครับสำหรับตัว E นะเสา A เสา B นะสภาพสดๆแบบนี้ ต้องรีบแล้วนะครับ นี่ สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับเสา A เสา B นะคงสภาพเดิมๆไว้นะครับเม็ดอาร์คต่างๆนี่ครบถ้วนนะครับทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้เลย โครงสร้างฝั่งคนขับนะ สวยมากนะครับเนี่ย เม็ดอาร์คไม่มีหายไปไหนนะอยู่ครบถ้วนทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วก็ต้องเก็บให้ดีนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บนะเอาไว้ก่อนนะมาดูด้านในกันต่อนะครับพวงมาลัยเป็นยูริเทนนะตัวนี้ยังไม่ได้หุ้มหนังมาให้นะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กมาให้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะสำหรับ Vios 1.5e นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วไปดูเลขไมล์กันดีกว่า ในส่วนของเลขไมล์นะไปดูกันว่าเลขไมล์เท่าไหร่สำหรับคันนี้ เลขไมล์ 130,000 กิโลเมตรนะครับไม่เยอะนะครับต้องบอกว่าไม่เยอะเลย คันนี้เข้าแคมเปญ ขับฟรี 90 วันได้ด้วยนะครับผมลืมแจ้งไปตอนแรกนะ หากไม่สะดวกใช้เงินในตอนนี้นะครับออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะครับขออนุญาตปิดวิทยุแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเพลงเข้านะครับติดลิขสิทธิ์คลิปผมจะลงไม่ได้ วิทยุ CDFM ต่างๆใช้งานได้ปกตินะอุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับนี่สวยมากแอร์เย็นฉ่ำแอร์เป็นระบบ manual นะปรับได้4ระดับนะครับจะเป็นแอร์ออโต้หรือแอร์ธรรมดามันก็ กดครั้งเดียวเหมือนกันนะครับออโต้ก็ต้องกด1รอบนะตัวนี้ก็หมุนแค่รอบเดียวนะครับเหมือนกันเลย เกียร์ CVT 7 speed นะครับเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะ Tiptronic มีให้นะครับขึ้นเขาลงเขานะค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนะครับตัวนี้ ที่วางแก้วมีให้ช่องเก็บของนี่ ไม่แตกไม่เสียหายนะครับอันนี้เป็นใบสคบนะครับรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะผมขายราคานี้เลยไม่มีบวกเพิ่มแน่นอน 1.5e ปี 17 ราคา 359,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ไปปลายๆนะครับสำหรับคันนี้ หลังคาไม่มีรอยเจิมสีหรือว่ารอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะสะอาดสะอ้านภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเดินด้วยตะเข็บด้ายสีดำนะลวดลายตรงกลางจะตกแต่ง สีดำตัดกับสีส้มเบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นเบาะเต็มเต็มใบเลยนะครับสำหรับคันนี้ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะแผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะคุณผู้ชมเม็ดอาร์คอ่ะให้ดูกันจุใจไปเลยนะว่าโครงสร้างตัวรถคันนี้เป็นยังไงนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับเดิมจริงคันนี้สวยมากกระเป๋าจิงโจ้นะครับด้านหลังมีให้2ฝั่งเก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้นะเบาะผ้าข้อดีของเบาะผ้านะครับเวลาเขาตากแดดนะครับเวลาเราอยากเย็นเร็วๆเนี่ยเขาไม่อมความร้อนนะเปิดแอร์แป๊บเดียวก็เย็นแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวรถภายนอกและภายในนะครับเดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์ และหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับเครื่อง4สูบ16 วาล์วนะตัวนี้จะได้เป็นตัว108 แรงม้านะครับน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะ9195 E20 รองรับได้ถึง E85 เลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องแห้งๆนะครับไม่มีหยดไหลเยิ้มนะ ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะครับ รอยมาร์กสีแต้มสีของเครื่องยนต์ก็ยังมีเห็นเด่นชัดอยู่นะครับ เครื่องใสปิ๊งเลยนะครับเครื่องเกียร์นะไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆต้องบอกว่าใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้เป็นสภาพของเครื่องยนต์นะระบบเบรก ABS EBD BA มีให้ TRC มีให้นะครับ สวยมากนะครับแห้งๆนะเบ้าโช้คต่างๆเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะการไขนะคุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ย กล้องอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับขออภัยในความกล้องมืดนะครับในส่วนของฝากระโปรงนะหัวน็อตมีการขยับเขยื้อนนะครับเนื่องจากรถหลายปีแล้วนะครับมีกันบ้างเก็บริ้วรอยสะเก็ดหินนะครับ ขายรถเก็บงานให้นะครับ คุณผู้ชมนะได้ไปนะไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วนะครับเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะสำหรับคันนี้ ฝาเดิมๆนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทต่างๆนะอยู่ครบถ้วน ตาปั๊มโตโยต้าลึกๆนะแต่ฝาขยับนะขยับเก็บสี เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากรอยสะเก็ดหินนะเพราะว่าโครงสร้างต่างๆนะครับของตัวรถนะครับก็ยังอยู่คงความเดิมอยู่นะครับ คานต่างๆเนี่ยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคานด้านล่างนะ สวยๆเช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญนะนี่หัวน็อตคานด้านหน้ายังไม่ขยับเลยนะครับ เอาเป็นว่าท่านใดสนใจนะครับคันนี้ Vios 1.5E ปี 17 นะครับติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะหากท่านใดสนใจคันนี้ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการรีวิว รถที่เข้ามาใหม่อัปเดตรถที่เข้ามาใหม่นะครับจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ